ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
กลับเข้าสู่รายการด้นสยามนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะพวกเรานะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากคนไทยนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมมาฝากสมาชิกครอบครัวไทยๆกันนะครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะฮะหลายคนหลายท่านได้ลองแล้วนะครับผมโอ้โหติดอกติดใจนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะถึงทำให้ติดอกติดใจขนาดนี้นะครับเป็นขนมไทยที่ชื่อว่าข้าวกรอบสยามนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะฮะเชื่อไหมว่าเจ้าของเนี่ยนะฮะเจ้าของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยอายุน้อยกว่าผม รอบหนึ่ง นะฮะตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับคุณบิ๊กผุยมาศนะครับผมหรือว่าน้องบิ๊กนั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ย
ครับผมบิ๊กปุ๋ยมานะครับวันนี้ผมก็ <laughs> ผมตื่นเต้น
ไม่ใช่พี่ครับ ไม่ใช่พี่ครับผมน้องเขานั่งตรงกลางครับผมแหม
ไม่เมื่อกี้นี้ได้คุยนิดๆก่อนจะเข้ารายการผมว่าโอ้โหแบบ
ผิวเผินไปว่าไง
รูปร่างแบบสันทัด
ครับ
รูปร่างดีสัดส่วนดีหุ่นดีบุคลิกดีหน้าตาดี
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เหมาะ สำหรับการจะเป็นเจ้าคนนายคน
โอ้โห น้องเขาเปียกด้านขวาหมดแล้วครับพี่โอ้โห
ตอนนี้อย่าว่าแต่เปียกแล้วฮะกางเกงขาดไปแล้วครับ
อะไรฮะ เขาเลียเลยอ่ะ
เออ
อ่ะก่อนอื่นหลายท่านสงสัยนะฮะสงสัยในเรื่องเดียวกันหมดเลย14จริงปะ
ครับอายุ14ครับผม
มีบัตรประชาชนเอามาดูได้ไหม
<laughs> เอามาแล้วเอามาเอามา
ผม พอน้อง
เดี๋ยว 14เขาทำบัตรกันแล้วเหรอ
บิ๊ก
ครับ
น้องจริงเหรอ
โอ้โหคุณผมเห็นคุณสองคนเนี่ยเหมือนอยู่อังกฤษเลย
ทำไมครับ
บิ๊กเบนเอ
โอ้้ให้ผ่านซื้อครับซื้อ
ย ผ่านโอเค
เดี๋ยว14 จริงเหรอ
ถาม
แล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยทำตอนอายุกี่เริ่มทำในตอนอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เริ่มคิดตอน9ขวบครับผมแล้ว
ฮะ
<laughs> เริ่มคิดตอน9ขวบครับแล้วเริ่มทำจริงๆตอนประมาณอายุ12ครับผม
เดี๋ยวนะ9 ขวบเหรอ
ครับ
เฮ้ยทำไมมันมีที่มาที่ไปยังไงอะครับ
ครับผมก็ตอนแรกนะครับผมเรียนอยู่ที่ประเทศจีนครับผม
อ๋อ
ครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยชอบผมอยู่โรงเรียนประจำไงแล้วแม่เข้าออกไม่ได้แม่ก็ต้องซื้อกายศาสตร์ไปฝากให้ผม
ครับ
อืม
กายศาสตร์
บางครั้งก็ ใช่บางครั้งก็ส่งไปรษณีย์มาพวกเนี้ย
ก็คือ ถั่ว
คล้ายๆอย่างนี้แหละเหนียวเหนียวหน่อยอ่ะ
ครับ
ใส่น้ำตาลเชื่อม
ที่มีถั่วใส่น้ำตาลเชื่อมใส่ข้าวตอก
ครับ แล้วมันเหนียวเหนียว ครับ ก็เลย
อ่า
ชอบกิน
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าทำยังไงเนี่ยให้กายศาสตร์เนี่ยมันไม่เหนียวแต่ยังกรอบเหมือนเดิมอะครับ
อืม
ครับ
ครับผมก็เลยเกิดไอเดียว่าทำยังไงอย่างเนี้ย แล้วเลยไปปรึกษากับเพื่อนพอดีโชคดีที่เพื่อนเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องจักร
อืม
แปรรูปอาหาร
อ๋อ
ครับผม
คุณมีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องจักร
ครับ
คุณอายุเท่าไหร่
เพื่อนคุณอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เล็กครับผมตอนเล็กอายุน้อยมากแต่ว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานอันนี้ผมก็เลย พอดีพ่อเขามารับเขาผมก็เลยถามเขา
อ๋อเป็นธุรกิจของทางบ้านเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถามเขาว่า ผมมีผลิตภัณฑ์ข้าวกายศาสตร์อย่างเนี้ย ให้คุณชิมแล้วเป็นยังไงเขาบอกอร่อยดีเหมือนกัน แล้วผมก็บอกเขาว่าทำยังไงให้กายศาสตร์เนี่ยมันกรอบแต่ว่าไม่เหนียว
อืมอันนี้เป็นเพื่อนคนไทยเพื่อนคนจีนนะ
อันนี้เป็นคนจีนครับเรียนอยู่ที่นั่นอยู่ใช่ครับ
อ๋อเพื่อนคนจีน
ก็คือขออนุญาตฮะที่บอกว่าทำไงก็ได้ให้กรอบแต่ไม่เหนียว
อืม
ใช่
คือเน้นกรอบเลยแต่มาในรูปแบบของกายศาสตร์
ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็อาจจะเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันก็ต่างจากของเดิม
คล้ายๆไม่ต่างครับต่างของเราจะใช้ข้าวเป็นไรซ์เบอร์รี่ อ่า
ไรซ์เบอร์รี่
ครับรู้สึกว่ากายศาสตร์มันจะมีแต่ถั่ว ใช่ไหมฮะครับผมแต่ของเราเป็นข้าว
ครับ อ๋
อื
ครับ
อ
ม
อ่ะหลายท่านอาจจะงงนะครับตอนนี้ภาพขึ้นให้เห็นกันอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมา นิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้คือข้าวกรอบสยามนะครับผมนะฮะที่อยู่ในมือผมตรงนี้นะฮะเห็นไหมเอ่ย นะฮะนี่นะครับผมนะฮะ จะแตกต่างจากกายศาสตร์ทั่วไปนะฮะข้าวกรอบสยามที่เห็นอยู่นี้คือเป็นข้าวเห็นจุดๆๆๆเล็กๆเนี่ยนะฮะคือถ้าเป็นกายศาสตร์ก็จะเป็นถั่วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับ
ซึ่งทำให้กรอบด้วยผ่านวิธีการอะไรเอ่ยฮะ
อบครับ
อบ
เราใช้เครื่องจักรอบโดยเฉพาะครับ
อ๋อโห
อ๋อก็คืออ๋ออบก็คือแยกน้ำออก
ครับ
ให้มันแห้งๆเอาไว้
ครับ
แล้วจริงๆแล้วก่อนที่เราจะคิดได้อย่างเงี้ย
ครับ
ที่บ้านหรือว่าครอบครัวเนี่ยได้โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ได้ทำขนมบ้างไหมฮะ
ไม่ทำขนมครับ
ไม่ทำขนมด้วย
ไม่ทำขนมครับ
แล้ว
คุณแม่ตอนนั้นที่ผมเรียนอยู่นะแม่ทำ
ฮะ
อุปกรณ์เครื่องจักรเข้าอะครับนำเข้าจากเมืองจีน
นำเข้าเครื่อ
อือฮึ
ครับ
งจักรครับผม
ครับ ก็มันไม่เกี่ยวกับขนมอะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่เครื่องจักรที่ใช้เป็นผลิตขนมด้วย
ไม่อันนั้นเป็นอุปกรณ์โรงแรมพวกโถน้ำแก้วน้ำพวกเนี้ยครับผม
อืมอ๋อเออเออเออ
อ๋อโอ้โหเรื่องคนแนวคนละแนวเลยนะฮะ
ครับ ครับ
เออแล้ว พอทำพอได้รู้ละเพื่อนเพื่อนทำโรงงานกายเออโรงงานเกี่ยวเครื่องจักรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคืออ่ะแล้วทำไงต่อนำสูตรคิดสูตรอะไรยังไงครับ
อืมสูตรได้คิดเองปะ
ก็คือ
เออ
สูตรนี้คิดจากอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อผสมผสาน
อืมถามกูใช่ไหม
ผสมผสานครับ <laughs> ก็คือตอนแรกมันผมอยากลองทำกายศาสตร์ดูก่อนก็เลยไป
ครับ
search สูตรกายศาสตร์ลองทำยังมันทำยังไงมันทำยังไงแล้วเราก็เอามาปรับสูตรกันแล้วก็เอาให้เข้ากับขนมของผมครับ
อืม
อ๋อปรับสูตรด้วยตัวเองด้วย
ครับก็ตอนแรกเนี่ยมัน สูตรมันไม่ผ่านให้คุณแม่ชิมให้คุณพ่อชิมมันไม่ผ่าน ครับแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆชิมปรับไปเรื่อยๆชิมอย่างเนี้ยครับ
อืม ครับ
อืมก็คือ
ทำ
ลองผิดลองถูก
ลอง
ใช่
มาเรื่อย
ลอง
ครับ
อยู่กี่เดือนกี่ปีอะครับ
ใช้เวลาเหมือนกัน <laughs> ใช้เวลาเหมือนกันแต่
ใช้เวลาอยู่นานใช่ไหมครับผมนะฮะคือถ้ากิน
ครับ ครับ
ข้าวเกรียบสยามข้าวกรอบสยามแล้วเนี่ยโตไวอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
อันนี้
โอ้โห
ลอง
ไม่รู้
นี่ผมเหมา
มาเยอะ
เหมือนกันฮะ
เลยแล้วกันนะ
โตไวมากเลย 14
พูดถึงโตนะแล้วโตแบบ
เออ
โตกว่าอายุที่เขาควรจะเป็น
ใช่ดูลักษณะเนาะ
14 นี่ผมยังแก้ผ้าโดดน้ำอยู่เลยนะฮะ
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องเอาพฤติกรรมน่าอายวัยเด็กมาเผยแพร่ได้ครับผม
จริง นะฮะ แล้วทีนี้ขอถามนิดนึงในแง่ของการทำธุรกิจ เราคิดว่าเด็กขนาดอายุอย่างเราเนี่ยหรือว่าเราอายุน้อยไปไหม มันมีอุปสรรคหรือมีปัญหาสำหรับการทำงานนี่ไหมเด็กอายุแค่เนี้ย
อายุไม่ใช่ปัญหาครับผม
นี่
ครับจริงๆครับจริงๆ
โคตรหล่อหล่อมากเลยครับผม
จริงๆครับมัน
โอ้โหน้องบิ๊ก
ไม่น่าจะใช่อุปสรรคกับอายุนะฮะ
ฮะ
อายุมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับผม
เออ้
ครับผมโอ
ดีว่ะสุดยอดจริงๆเลย
ครับ
สุดยอดเลยครับผมนี่
ต้องลองทำดูอะครับ
เขามาจากข้างในนะหมายถึงว่าความเป็นนักธุรกิจความการพูดจาความอะไรเนาะ
อืม
นะฮะเออแล้วเอางี้ดีกว่านะฮะเรามาถามนิดนึงดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง
ความ พิเศษของข้าวกรอบสยามเนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ครับผมก็จะอยู่ตรงที่ข้าวของเราเนี่ยจะอบมาแล้วแล้วมันก็จะกรอบ
อืม
อ่าแตกต่างกับทุกอย่างครับผมมันก็จะกรอบอะฮะมันจะกรอบ
มันจะกรอบกว่ามันไม่เหมือนกายศาสตร์ใช่ไหมฮะ
แล้วเราเป็น ใช่ครับมันไม่เหมือนแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวในไทยด้วย
อ๋อ
หนึ่งเดียวในเมืองไทย
ใช่เจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทยครับ
ครับ
มีแค่ในประเทศไทยประเทศเดียวด้วย
อืม
เปล่า เราเปิดตัวที่มาเลเซียก่อน
อื้อหือ
เฮ้ยแล้วทำไมไปเปิดที่มาเลอ่ะ
นี่ยิ่งพูดยิ่งขนลุกไปเรื่อยเว้ยไอ้ทิศ
เดี๋ยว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 ทำไมไปเปิดที่มาเลอ่ะครับ
ครับผมก็ตอนแรกนะครับคุณพ่อคุณแม่มีร้าน อุปกรณ์พวกเนี้ยอยู่ที่นั่นเราก็เลยเอาไปวางขายก่อน
อ๋อ
ครับผม
ภายใต้ชื่อข้าวกรอบสยามนี่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ครับ
ฮะ ชื่อว่า
เป็นชื่อภาษาอังกฤษครับเป็น rice crunch rice crunch ก็ข้าว
Rice คั้นข้าวกรอบ
กรอบครับแล้วเราก็อยู่ได้1
อืม
ปีแล้วเราก็กลับมาทำที่เมืองไทยครับผม
อ๋อแล้วอยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างฮะที่สิงคโปร์
มาเลมาเลมาเลครับผมก็
เออมาเลมาเลครับ
คุณจะเลยไปทำไมตั้ง15 กิโล
<laughs> ไปเรื่อยฮะเอาให้ทั่วเอซี
ครับผมก็ที่นั่นจะขายดีครับผม
เออ
<coughs> ตอนแรกเปิดตัวก็ขายดีเลย ครับผม
อืม
ผมตอนแรกเนี่ยเอาวางไว้ที่หน้าร้านเนี่ย มีลูกค้าในมืออยู่แล้วเขาซื้อไปก็โอเค แล้วเราก็ไปทำสดที่ตลาดขายตอนแรกจะไม่มีกล่องแดงอย่างนี้นะครับผมจะไม่มีกล่อง จะ
ทำสดๆที่ตลาดขายเหมือนเขาขายโรตีเนี่ยนะ
ใช่ใส่ถุง อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยครับแล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกขายอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวนะอายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้นเนี่ย
ประมาณ11 12ครับ
โอ้โห ผมยังขอเงินแม่ไปเล่นเป่ายางอยู่เลยครับ
ครับผม
รู้สึกอายมากเลย <laughs> ยิ่งคุยยิ่งอาย
ผมอายย้อนหลังมากเลย
ก็คือ ตอนเริ่มทำเนี่ย มันตัวคนเดียวมันคงจะไม่ได้ก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ support ด้วย
ครับผมอ
ครับผม
เอางี้
ืม
หลังจากนั้นเรารู้แล้วว่ามันเด่นแล้วมีขายที่เดียวในเมืองไทย
นะ
ครับ
แล้วก็มีต่างประเทศด้วย
ครับ
ส่วนประกอบหลัก
ครับ
ข้าวนะมีแน่ๆ
ครับ
นี่ผมเห็นมีทั้งหมด3แบบด้วยกันพี่อุ๊ดช่วยนิดนึง
ครับ
ครับ
ครับผมนะฮะอันนี้นะฮะที่อยู่ในมือผม
ส่วนประกอบหลักแล้วนอกจากข้าวแล้วมีอะไร
จะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ เราจะมี3รสชาติครับผม
ครับ
หนึ่งก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับจะขายดีที่สุดครับผมแล้วก็ตามลงมาก็จะเป็นเม็ดทานตะวันนะครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็จะเป็นเม็ดถั่วลิสงที่พี่อูถืออยู่นะครับ
ครับก็แสดงว่าส่วนประกอบหลักนี่คือจะเป็น ไรซ์เบอร์รี่
ครับผม
ทุกอันใช่ไหมฮะแล้วก็รสที่แตกต่างก็จะเป็นส่วนประกอบที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วยังมีส่วนอื่นอีกไหมมีน้ำตาลมีอะไรไหมฮะ
มีน้ำตาลครับผมมีน้ำตาลมีแบะแซครับ
ครับ แบบแซ่อ๋อ
แบะแซมันจะเหนียวๆครับผม
แบะแซเอาไม่ใช่เย็นๆเหรอฮะ อ๋
<laughs> อัน
นี่
อนั่นเอียะ
นี้ไม่ทราบ
มันเอีย
แซ
เหมือนกัน
แซครับผม
<laughs> แล้ววัตถุดิบหรือว่าวัสดุทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องคัดเลือก
บิ๊กเป็นคนคิดเองไหมหรือว่าเป็นคนคัดเลือกเอง
เราใช้เมล็ดต่างๆเนี่ยเป็นของเกรด A หมดเลย
ก็คือเราสั่งมาแบบเป็นล็อตเลย
ท่าน ใช่เราสั่งใช่ครับใช่ครับ
แล้วข้าวครับตัวข้าวเนี่ยไปรับที่ไหนมาไรซ์เบอร์รี่
ใช่ครับ
ไปรับที่ไหนมาครับมี
อันนี้เขาจะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละครับผมแต่เราก็ไปติดต่อหาไปเรื่อยๆแล้วก็จนเจอที่ถูกใจครับ
อ๋อ อ๋อโอ้โห
ครับผม
นี่ยังมีข่าวดีด้วยนะ
ครับ
นอกจากเป็นข้าวแล้วแบบข้าวกรอบสยามแล้ว
อืม
ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารชิ้นเนี่ย ยังเหมาะสมกับคนที่ชอบกินเจด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นเจเหรอครับ
ใช่เป็นเจครับผมอันนี้เป็นเจเราออกงานเจเปิดตัวครั้งแรกที่เมืองไทยก็คืองานเจที่เยาวราช
โหเยี่ยมเลย
อือหือ
แล้วเป็นไงฮะให้มีการตอบรับดีไหมฮะ
คาดครับผมเกินครับผมเกินคาดเลยครับ
เกินคาดเลยนะ
ของขายไม่พอ
ใช่
พับกล่องกันมืออีก
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
<laughs>
โอ้โหเฮ้ยพูดแล้วคือคุยมาขนาดนี้ไม่ชิมนี่ก็อะไรอยู่ขออนุญาตชิมได้ไหมฮะ
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งชิม
เอาเลยครับเอาเลย
ทำไมฮะ
คุณรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ผมถามก่อน
<laughs> ครับผมก็เราจะขายแพ็คละ100ครับ 2แพ็ค180ครับผม
ครับ
แพ็คหนึ่งคือยังไงฮะ
แพ็ค
แพ็คหนึ่งก็คืออย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
100 บาท
100บาท
100 บาทคือ1แพ็ค
สองสองแพ็คสองแพ็คนะครับ 180เราใส่กล่องสีแดงให้ครับผม
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
กล่องหนึ่งมี2แพ็ค
ใช่ครับ
รสไหนที่คนนิยมที่สุดฮะ
ตัวนี้เลยครับ
หิมพานต์นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะขายดีที่สุดครับ
ขออนุญาตนะครับผมนะฮะขอลองชิมตรงนี้หน่อย
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นยังไงฮะเป็น
นะฮะ โอ้โห
เป็นกลุ่ม
คนสูงอายุเป็นเด็กน้อยหรือว่าเป็นคนทานเจ
อ่า เป็นทุกเพศทุกวัยแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือมีอายุนิดนึงครับ
อือหือ
ครับผม
งั้นผมไม่ทานพี่อู้ทานดีกว่า
ทำไมฮะ
เป้าหมายคนมีอายุ
แต่จริงๆแล้วคือทานได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อทานทุกเพศทุกวัยครับผม
ใช่ทุกเพศทุกวัยครับ
ทานแล้วก็จะฉลาดเหมือนเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
เขาบอกอ่ะ ฝากรายการพี่อู้นะครับเดี๋ยวขอรับไปทานข้าวกรอบเลยครับผม
เนี่ย แล้วธุรกิจตัวนี้ ที่บิ๊กทำครับ
ครับ
สร้างรายได้ให้เราเยอะไหม
ก็พอสมควรนะครับ
ไม่ถึงขนาดแบบหวือหวาเป็นเดือนละเป็น20-30
ไม่ขนาดนั้น
ล้าน
โอ้ยรวยแล้วอย่างนั้น <laughs> มันไม่ถึง
อ๋อแต่ก็คือเราก็ทำแบบเป็นธุรกิจเล็กๆของเราคือไม่ได้เติบโตมากไม่ได้มีโฆษณาอลังการเหมือนกับผลิตภัณฑ์บางชิ้นที่มันแบบ
ใช่เป็นธุรกิจเล็กๆครับผม อ๋อ ใช่ไม่มีครับ
ยักษ์ใหญ่อะไรอย่างนี้
ไม่มีครับยังไม่มีงบขนาดนั้นครับ
แล้วนอกจากเนี่ยเราทำไอ้นี่มาสำเร็จแล้วก็คือเรา ถือว่าประสบความสำเร็จ
ยัง
คิด
ยังดีกว่าเพิ่ง
จะต้องมีการปรับอีก
ใช่ ยังไม่สำเร็จ
แล้วถ้าปรับแล้ว คิดจะมีตัวอื่นตามมาไหม
มีครับเรา
อันนี้คือกายศาสตร์เป็นกายหมอนกายเสือ
อ่า <laughs> ตอนนี้ผมคิดว่าจะทำข้าวกรอบก่อน
มีไหม อือฮึ
ยังไม่มีตัวอื่นเข้ามาเสริมครับ
อืม
อ๋อก็คือจะเอาตัวเนี้ยให้เด่นให้ดีเลย
ครับแล้วค่อยปรับไปเป็นตัวอื่น
ไม่ทักไม่หมดนะฮะไม่ทักไม่หมดนะครับ
เอาเลยครับโอ้ผมมีเยอะผมเหมาหมดแล้ว ตัวนี้มีขายที่ไหนบ้างฮะ
ครับผมเรามีหน้าร้านอยู่แจ้งวัฒนะฮะ
หลายๆคนที่น้ำลายไหลเลย
อร่อยมากครับ
ผมเองก็น้ำลายไหลเหมือนกันไอ้นี่ก็กินโชว์อยู่เนี่ย
ผมเงียบไป 2-3 นาทีนี่คือกินอย่างเดียวเลยนะฮะอร่อยมากจริงๆนะครับ เฮ้ยมันแปลกนะ
คุณอย่ามาทำอย่างนี้กับผมนะคุณเบน
เฮ้ยนี่
นี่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 
นี่คือแผนของผม
อ๋อ
กินหลายๆรสสิคุณ
อืมเอาให้ทั่วถึงใช่ไหมครับผม
ทีมงานเนี่ยตาเป็นหอบอยู่ไหนนี่
คือจะบอกว่ากรอบมากๆเลยนะ คือมันจะ ความรู้สึกนะฮะถ้าคล้ายๆข้าวตังไหม
คล้ายๆครับผมลูกค้าบางคนเอ้ยเหมือนข้าวตังครับแต่ว่า
เหมือนข้าวตังใช่ไหมแต่ว่า
หอมกว่า
หอมกว่าใช่อร่อยกว่ากรอบกว่านะฮะ
ครับ เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้น
ผมแล้วนะทีนี้
อืม อร่อยจริง
เม็ดทานตะวันนะครับก็จะเป็นหวานน้อยนะครับผม
อืมสำหรับคนที่ ดูแลรักษาสุขภาพ
ครับ
เบน
อะไรพวกนี้ฮะ
พี่จะบอกให้นะ
ครับ อืม
สนองนิดพี่ได้ดีมากเลย
อืม
แล้วเย็นๆอย่างนี้หิวๆนะครับพี่น้องครับแล้วมากินนี่ผมกินรสทานตะวันด้วย
อืม
ธรรมดาก็ชอบกินเมล็ดทานตะวันกินพวกถั่วพวกอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ย
รสชาติผมบอกให้นะบิ๊กอย่าโกรธพี่นะ
ครับ
ไม่ต้องปรับอีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยมากๆแต่ถ้าเกิดเป็นผมอาจจะแบบว่าถ้าผมจะทำแข่งกับคุณผมอาจจะมีน้ำเชื่อมน้ำตาลแข็งอะโรยโรยโรย
สุดยอดจริง
เหมือนข้าวนางเล็ด
อืม
หรือว่ามันจะกลายเป็นอย่างนั้นไป แต่หอมมากครับคุณผู้ชมครับหอม
ครับ
กรอบอร่อย
ใช่
หวานแบบพอดีพอดี
ครับผม
ไม่ได้หวานแหลมจนเกินไปแบบโอ้โห
แล้วจริงๆแล้วผมถามนิดนึงว่านอกจากที่ทำเป็นรสหวานเนี่ยมัน
สุดยอดสุดยอด
ครับ
สามารถทำเป็นของคาวได้ไหมคือถ้าเป็นแบบว่ารสชาติเป็นแบบ บาร์บีคิวหรือว่ารสชาติต้มยำอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะ
ครับผมก็ตอนนี้ยังไม่ทำสูตรนั้นก่อน
อืม
เราจะทำเป็นสูตรแบบเค็มก่อนครับ
ดอกเค็ม
ครับ มันจะมีผักขึ้นมา แบบเป็นต้นหอมอะไรอย่างเนี้ยครับผมเคยลองทำอยู่แต่ว่ารสชาติก็โอเคแต่ยังไม่วางขายครับ
อื
ครับผม
ม โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับ
คือเรื่องนี้พอแกะออกมาอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ
อยู่ได้นานเดือนกว่าๆครับผม
หึ
เดือนกว่า
โดนลมไม่เป็นไรอะฮะ
ๆอย่าให้โดนลม แล้วก็คือทานไม่หมดนะครับใส่ช่องฟิต
อืม
ใส่ช่องฟิตจะอร่อยมากกว่าเดิมด้วยครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเบนเมื่อกี้พี่กินทานตะวันมันอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เรามากินไอ้เนี่ย อะไรนะฮะ
มะม่วงหิมพานต์
หิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์โอ้โหมันจี๊ดเลยครับพี่น้องครับเป็นผมขนลุกกันเนี่ย
อืม
ผมไม่คิดว่าเด็กอายุ14ก็จะทำได้ขนาดนี้
โมโตมีวางจำหน่ายได้ไหมฮะ
ผมอยากเอาไปขายที่ร้านผมแล้วคิดจะต่อยอดธุรกิจนี้แบบไหนฮะ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องนี้อยู่เรื่องการแช่ช่องฟิตทำไมอ่ะ
ครับก็คือ
ทำไมถึงแช่ช่องฟิตแล้วถึงอร่อยขึ้นนะฮะ
มันจะกรอบเย็นนะครับผมมันจะไม่แข็งนะครับมันจะไม่เหมือนพวกช็อกโกแลตเคี้ยวแบบแข็งอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะอันนี้มันจะกรอบเหมือนเดิมมันกรอบกว่านี้อีกครับ
ไม่ไหวแล้วฮะ
เล่น
ผมว่าเราเบรกกินอาหารก่อนแป๊บนึงนะ นี่น่าสนใจแล้ว กรอบ
ครับ
กรอบแบบเย็นๆเหนียวเหนียวนิด
ครับ
อืมเอ้ย
ครับ
ๆก็คือหนืดหนืดนิดนิด
พรุ่งนี้โดนน้ำเนี่ยมันจะอันนี้ไหมถ้าโดนน้ำปุ๊บมันจะนุ่มเลยป่ะ
ครับ นุ่มเลยครับอันนี้เราจะมีอีกแบบหนึ่งกินอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับกินกับโอวัลตินไมโลจุ่มเข้าไปเลยครับ
นี่ไง กำลังจะพูดอยู่ไงคือ
นี่เลย
นึกถึงพวกคอนเฟกนึกถึงพวกนี่แหละใส่เครื่องดื่มเย็นๆโอ้โห
ใช่
นี่แหละ
เฮ้ย ผมว่านะใครดูอยู่รับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วไปขายแถวมหาลัยโรงเรียนอะไรพวกนี้นะฮะ
ผมเนี่ยสนใจธุรกิจตัวนี้ละ เรามีวิธีการจะต่อยอดธุรกิจนี้ยังไงฮะ
อืม ครับ
คือเราจะเอาขนมตัวนี้นะครับ ต่อไปต่อยอดนะครับผมก็คือต่อไปผมอยากคิดอยากจะเอาวางขึ้นห้างอะไรอย่างเนี้ยครับ
อืม อืม
ขึ้นห้างโอ้โห
ขึ้นห้างนะครับก็เก็บอายุได้นานกว่านี้นานกว่า1เดือนเป็น6เดือนอะไรอย่างเนี้ยครับ
นี่เก็บได้ 6 เดือน
อ๋อคือหลังจากที่ผลิตแล้วเนี่ยเก็บได้ทั้งหมด6เดือนเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะเดือนหนึ่งอ๋อแต่ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาถึง6เดือน
ไม่ได้ครับ เดือนเดียวเดือนเดียวถึง 2เดือน ใช่ก็คือ
อืมอืมอืม
ต่อยอดขึ้นไปถึง6เดือนครับก็ครับ
ครับผม อร่อยมากจริงๆอืม
ผมอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมครับ
ครับ
กินเล่นๆก็ได้กินจริงจังก็ได้ถ้าอร่อยอย่างเงี้ยคนต้องชอบแน่นอนเลย
ครับ ถ้าอร่อยอย่างนี้จริงจังแล้วครับผม
ขายยังไงช่องทางจำหน่ายขายยังไง
เออ
มีร้านหรือยังหรือขายทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าขาย
ฮะ
ที่ขายวางขายฮะ
ครับผมเราวางขายนะครับหน้าร้านอยู่แจ้งวัฒนะ14ครับผม
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านข้าวกรอบสยามเลยครับ
อืม
แล้วก็เบอร์ติดต่อก็ตามโทรทัศน์ได้เลยครับตามทีวีเลยครับ
ตามข้างล่างนี่เลยนะ
ครับผม
085-565-1020 นะครับ ผมถามนิดนึง ที่อยู่ในมือผมเนี่ย
ครับ
ข้าวมีสองสี
ใช่ครับ
สีม่วงและสีขาว
ขาวสีม่วงจะเป็นไรซ์เบอร์รี่ครับ
คืออะไรฮะ ครับ
สีขาวจะเป็นหอมมะลิครับ
หอมมากเลย
ใช่ครับอันนี้เราจะปนกันนะครับผมมันจะไม่ได้ไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวครับ
อืม
นี่ผมคิดถึงยังไงรู้ว่าพี่เบน
อืม
ปีใหม่นี้
อย่างนี้เราว่าพวกนี้เนี่ยมันมีสารอาหาร
ครับ
อืม
วันสำคัญต่าง
ครับ
ครับ
ๆไม่รู้จะซื้ออะไรเป็นของฝากเชิญเลยครับนี่ครับข้าวกรอบสยามทำโดยคนไทยเด็กไทยสมองคนไทย เพราะว่าถ้าคุณคือคนไทย thaithai คือคุณครับพี่น้องครับ
ไทยคือคุณ ถูกต้องครับผมนะฮะแหม
มันเยี่ยมมากเลย
นี่เห็นผมกินเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ
ผมก็กิน
ไม่ใช่ว่าผมตะกะนะฮะแต่ว่าเป็นความผิดของตากล้องนะฮะเขาบอกเฮ้ยถือหน่อย เราอยากให้หยิบอยู่ใกล้ๆปาก
เอางี้ พี่เบนทานไปก่อนเดี๋ยวผมถามน้องบิ๊กนิดนึง
ครับ ครับผม
อยากรับตัวแทนจำหน่ายไหม
ก็
ถ้าเกิดเขารับมาเขาจะได้ในราคาส่งที่เท่าไหร่ราคาอะไรยังไงอะไรเงี้ยฮะ
มีครับผมมีครับก็
รับไหม ติดต่อที่เบอร์นี้เบอร์เหมือนเดิม
เบอร์นี้เลยครับผมเบอร์นี้เลยก็ลูกค้า มีคนสั่งอยู่ครับผม
ครับนั่นคือหมายเลขได้นี้มันหมายเลขนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วรวมถึงในต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับมี
ใช่ครับ
Facebook มี IG มีอะไรพวกนี้ไหมครับ
โอ้ ยังไม่มีครับผมทาง IG ยังไม่มีครับ
อืม เอ๊ะแล้วชาวต่างชาติอย่างเงี้ยเขามีสนใจเข้ามาบ้างไหมฮะ
ก็มีคนเคยบอกว่า สนใจไหม ครับผมก็ลองคุยกับเขาดูเขาก็ยัง ใช่
แต่ว่าอีกไม่นานแหละผมว่า
ครับผม
ชาวต่างชาติ <coughs> โทษครับ
ไปวางเทศกาลเจนะฮะเมืองจีนนี่มาแน่นอน
ไม่ต้องเมืองจีนหรอกเมืองไทยนี่แหละ
มาแน่นอน ไม่หมายถึงว่าขยายฐานตลาดต่างประเทศไง
ไม่ยาก
จีนมาเลพวกนี้นะคนที่เขากินเจกัน
ถ้าอยากได้เป็นเจ้าของถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะซื้อไปฝากในจำนวนเยอะๆนี่โทรมาเลยครับพี่น้องครับ
ครับ ครับนั่นคือ
085 565 1020 ครับ
ครับผม
อันนี้ชื่อคุณอะไรนะฮะที่เจ้าของเบอ
คุณน้องบิ๊ก
อ๋อบิ๊กครับผมบิ๊กเองเลย
ร์ของบิ๊กโดยตรงเลย
ใช่ครับเบอร์บิ๊กเลย
อืม แล้วถ้าสาวๆสนใจโทรมาจีบได้ไหมฮะ
ดีเลยครับได้เลย
เออ ยังไม่ได้ถามเลยขอถามแบบนอกเรื่องนิดนึง
ได้ อุ้ย มาโคตรคุ้มเลยอ่ะ
อายุ14
ครับ
พี่เบนนี่เลิกกับแฟนคนแรกตอน9
ครับ
ขวบ
ถุยพี่ของผม
แล้วบิ๊ก
ครับผม
มีแฟนหรือยังตอนนี้ถามจริง
จับด้วยนะ
ยังไม่มีครับผมยังไม่มีแฟนครับ
คิดไหม
ก็เคย
ยังไม่คิด
ยังไม่คิดครับยังไม่คิด
โอ้โหนี่คุณสุดยอดมากเลยผมอยากให้ลูกผมนั่งดูจังเลยเนี่ย
จะได้บอกป๊าจับจองให้ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ป้าจับจองให้หน่อย
เออนะฮะก็โอ้โหสุดยอดจริงนะครับสำหรับน้องที่อายุเพียงแค่ 14 ปีนะฮะ14 ปีเนี่ยถือว่าอายุเนี่ยไม่เยอะเลยนะถ้าเทียบแล้วในการจะอยู่ใน การทำธุรกิจนะครับด้วยตัวเองนะฮะ
ใช่ยังเด็กอยู่นี่สิวยังไม่หายดีเลยเนี่ยสิวหรือผดด้วยเนี่ย
ในการ
<laughs> ผมอยากเชียร์น้องนะพี่เบน
เออ ครับผม
ถ้าเกิดแบบบริษัทหรือว่า
ก็เชียร์เขาดีๆสิครับ
มีพนักงานเนี่ยของขวัญปีใหม่นึกไม่ออกจะซื้ออะไรอาจจะเป็นของเก่าๆที่เป็นกล่องกลมๆเราอาจจะซื้อมาเยอะแล้ว
ครับ
ทุกปีจับฉลากมีแต่ได้อันเดียวเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นนี่ข้าวกรอบสยามบ้างนะครับเหมาะมากสำหรับการเป็นของขวัญ
อืม
ครับ
ของฝากของที่ระลึกของแจกพนักงานของแจกผู้อาวุโส ถ้าเกิดไปตามที่ต่างๆอาจจะไปแจกเด็กน้อยอะไรเงี้ยวันดงวันเด็กนะ
ครับ
ดีดีครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับข้าวกรอบสยามของน้องบิ๊กน้องบิ๊ก
ครับ
ตอนนี้ฝากเลยกับคุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ก็ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับผมก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับลองชิมก็ติดใจเลยครับ
อื้อหื
กินบ่อยไหม
อ
<laughs> ก็ทำไปด้วยกินไปด้วยฮะ
ก็คือต้องปรับตลอดใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
โอเควันนี้นะครับพี่น้องครับ คงจะได้ความรู้จากน้องบิ๊กเยอะมากแล้วก็ได้วิธีการได้รู้ว่าวิธีทำข้าวกรอบสยามทำยังไง
อืม
เริ่มยังไง ใครที่ดูอยู่อาจจะมีแรงบันดาลใจว่าเราอายุเท่านี้แล้วเราชอบแบบนี้ว่ะเราลองดูแล้วผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบน้องบิ๊กนะฮะ
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ก็คอย support อยู่
ครับ
ครับผม
น้องบิ๊กอยากจะคิดอะไรคุณแม่ก็ให้ไปทำลองมาดูสิลูก
ฮะ
เดี๋ยวพ่อสนับสนุนเดี๋ยวแม่สนับสนุนไม่จำเป็นจะต้องแบบสร้างอะไรใหญ่โตเลยแค่ข้าวกรอบเนี่ยครับพี่น้องครับ
อืม
ยังสร้างรายได้ให้น้องบิ๊กแล้วเป็นเจ้าของตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลย เอาละครับวันนี้รายการด้นสยามขอขอบคุณ
เก่งจริงๆ ครับ
น้องบิ๊กมากครับพี่น้องครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
มากครับผมนะฮะ
ที่มา
ขอบคุณครับ
แล้วถ้า
เสนอธุรกิจดีๆให้ฟัง
รสชาติใหม่มาที่นี่เลย
<laughs> ได้ครับผม
นะฮะอยากเห็นมากว่ารสเค็มเป็นยังไง
ครับผม
นะฮะพี่อูชอบของคาวครับผมนะฮะ
ผมจะกินกับน้ำเต้าหู้
ฮู้
คนขายชื่อยายฮี่
ฮู้
คนขายเขาชื่อยายฮี่
อย่าฮี่เลยอ่ะ
ยายฮี่ขายน้ำเต้าหู้
โอ้
เหมือนหมียายมอยกับหอยยายมีอ่ะ
<laughs> ไปฟังเพลงเพราะๆดีกว่านะฮะเริ่มปวดหัวแล้วครับผมไปครับผม
อ่ะพูดไปฟังเพลงดีกว่า ครับ
โอเค
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ